ค่ะ ชะอมยอดใหญ่ๆเลยค่ะ ตาเขาก็ดึงน้ำ ใส่ผักค่ะ ทุกชนิดเลยค่ะอย่างเขาทำที่ปลูกผักกาดใหม่แล้วก็จะเป็น ผักปังค่ะ นี่ค่ะ ตาเขาก็ปลูกตะไคร้ไว้เป็นแถวอีกแล้วค่ะ ยังเอาขายขุดขายยังไม่หมดเลย นี่เอา มาปลูกใหม่อีกแล้ว มะเขือต้นนี้ดกจังเลย ดกดกดกเนี่ย เอ้ามะเขืออยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมะเขือไงโอ้มะเขืออยู่นี่ อยู่ข้างบน ตาก็ ตาก็ตัดหญ้า ค่ะ บ้านยายก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ บ้านยายก็อยู่กับป่าสวนเลย เนี่ยสวนรอบเลยค่ะ นี่สวนชะอมค่ะ ตาตัดหญ้าให้อยู่เนี่ยค่ะ ฝั่งโน้นก็ดึงน้ำใส่ เป็นถั่วเป็น ผักหลายๆอย่างค่ะ เป็นถั่วพูถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือด้วยค่ะ ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็จะเป็น มะเขือปลูกปนมั่งนิดหน่อย แล้วก็มีละกอ แล้วก็มีจะเป็นป่าชะอมค่ะ แล้วก็เป็นใช้น้ำสปริงเกอร์เหมือนกันค่ะ เป็นแถวนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่กดติดตามให้ตากับยายค่ะ